ค่ะวันนี้เราก็มาที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ ไปค่ะเราไปชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง แต่ด้านหลังนี่เป็น ร้านมันม่วง อร่อยค่ะ ก็ทำแบบน้ำมันก็สะอาดนะคะ สวยจัง
ร้านแรก ร้านซาลาเปาทอดมันม่วงทอดร้านน้องตั้มค่ะ
ทำใหม่ๆเลยนะคะเจ้านี้ ดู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  สีสวยจัง ทำใหม่ๆเลยนะคะ เจ้านี้ สวยอ่ะ ดูเขาทำดิ ประมาณ สี่สิบครั้ง ห้าสิบครั้ง <laughs> จนน้ำมันไม่มี เป็นซาลาเปาทอด ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ เชิญมาอุดหนุนค่ะ อ่า ดูน้องเขาทำ น้ำมันเห็นไหมคะ น้ำมันใสสะอาด อันนี้คือซาลาเปาทอดร้านน้องตั้ม หลังกระทรวงการคลังนะคะ มาทุกวันยกเว้นวันอะไรนะ มาทุกวันยกเว้นวันพฤหัสค่ะ อันนี้เป็น เป็นมัน อันนี้เป็นมันม่วง อันนี้ขนมไข่หงส์เนาะ เออ อันนี้เป็นซาลาเปา
ร้านถัดไปน้ำพริกกำไรบายละชา ทำใหม่ๆสดๆกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำพริกอะไรนะคะ น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูค่ะผัดใหม่ๆเลยนะคะ
ผัดใหม่ๆเลยนะคะ ดีน่ากินอ่ะ ซื้อไปแล้วอร่อยมากค่ะ เชิญชวนมาซื้อเลยนะคะ น้ำพริกร้านกำไรบายราชาเนาะ ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ ของก็ร้านรวงสะอาดมากเลยค่ะ ไป อ่าโอเค
มีน้ำพริกจำหน่ายหลายอย่างนะคะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
น้ำพริกเผา กากหมูปลาร้าผัด อันนี้อะไรอะกากหมูอะคะขีดละสี่สิบบาท
ค่ะน้ำพริกกากหมูค่ะปลาดุกฟูแล้วก็แมงดาปลาย่างค่ะ
อืม ร้านอะไรคะ
ร้านน้ำพริกกำไรค่ะบายราชาค่ะ
ค่ะ เออ มาทุกวันอะไรคะ
วันพุธค่ะ
มาทุกวันพุธเนาะ น่ากินมากค่ะ เราอุดหนุนไปแล้วนะคะว้าย
น้ำพริกกากหมูกับน้ำพริกแมงดาปลาย่าง
เนี่ย
อร่อยค่ะ ขีดละสี่สิบบาท
อุ๊ยน่ากินน่ะ น่ากินมาก หนึ่ง
ร้านต่ายอาหารตามสั่งค่ะ
ใช่กากิ อร่อยค่ะร้านนี้ ขายทุกวันไหมคะ
จ้าทุกวันจ้ะ
ขายทุกวันเนาะ เริ่มเริ่มกี่โมงจ๊ะ
เริ่มขายตีห้าจ้า
โอ้ ขายแต่เช้าเลย คากิไส้พะโล้ ถุงละหกสิบกับ
นี่ขายแบบนี้
เท่าไหร่นะห้าสิบอุ้ยน่ากินอ่ะแบบนี้น่ากิน
นี่ขายอย่างเงี้ยหกสิบบาท
อ๋อขายอย่างนี้หกสิบบาท
จ้า
อ่า
ถ้าอย่างนี้ห้าสิบ
อ่ามีขาเล็กขาใหญ่เนาะ
ขาเล็กขาใหญ่
อันนี้ซื้อซื้อกินหลายครั้งแล้วค่ะ อร่อยค่ะเจ้านี้ ร้านต่ายอาหารตามสั่งนะคะ
ไหนผัดหอยลายเหรอเนี่ยนี่เหรอ
มีหลายอย่างค่ะ อาหารตามสั่ง แต่เป็นกล่องกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละสามห้าจ้า
กล่องละสามห้านะ ทำใหม่ๆเลยนะคะ อร่อยจริงข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ ขายทุกวันเลยร้านนี้ อันนี้เป็นหมูกรอบ ไอ้หมูหมูเส้น อันนี้เขาเรียกอะไรนะหมูอะไรนะเจงหมูฝอย เออ เราเรียกผิด มีหมูฝอย มีมีตับทอดกระเทียม อันนี้อะไรนะคะ
หมูหวานค่ะ
หมูหวาน ร้านนี้นะคะ หมูเค็ม
ข้าวเหนียวสอง
อ๋อหมูเค็มอุ้ยร้านนี้มีเยอะค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย อร่อยด้วย เพราะว่าพี่ซื้อไปประจำ <laughs> ร้านนี้ขนมก็มีนะคะ น้ำพริกก็มี
พันวาย ยาว
กล่องสามห้า สามกล่องร้อย มีข้าวเหนียวดำ มีข้าวเหนียวขาว มีน้ำพริก ตับทอดค่ะ อันนี้ตับทอดกระเทียมเนาะใช่ไหม อ๋อ ตับทรงเครื่อง อ๋อ อันนี้หมู หมู หมู หมูหวานโอ้ดูค่ะ ร้อนๆ น่ากินค่ะ ก็มีหมูเค็ม พวงมาลัยร้านอะไรอะ ปุณ
ไม่ตั้งแต่วันศุกร์
ปุญญปันค่ะ
อันนี้ไหว้เสร็จก็วางไว้ตรงนี้ไงพอเช้ามาก็ราดน้ำก็อยู่อย่างนั้นนะอากาศมันเย็นด้วย
มีหลายราคา มีหลายอย่าง
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะ มันสดอะไรไม่อยากทิ้งวางไว้ตั้งแต่วันศุกร์
มีหลายอย่างนะคะ
ใช่พี่วันนี้มันมาเป็นสองรอบครับ อย่างเดียวนะครับ
แบบ
แล้วก็ดาวต้องเลือกว่าพวกนี้
เป็นแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันไหนพี่
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เอ่อดอกไม้อย่างเดียวยี่สิบพี่ ถ้าพร้อมพานสามห้าครับ
อ๋อดอกไม้อย่างเดียวยี่สิบพร้อมพันสามห้า
ของพี่เป็นอ่าเจ็ดสิบบาท อันนี้ครับผมครับผม
นี่เลยนะจำ จำปีเนาะ อันนี้จำปี จำปีเท่าไหร่จ๊ะ
เป็นสองสาม จำปียี่สิบครับพี่
ธูปเทียนก็มีจำหน่ายนะคะนี่
ยังมีอีกหลายร้านนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
วันนี้เราก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยคลิปตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ